ใครจะกันเตียง
กันกูกัน
ได้ เดี๋ยวกูไปหา obsidian มาให้
กูกันปากพวกมันอ่ะ
โอ้ย
กูจะเอาอะไรยัดปากมาเลยเดี๋ยวมาได้เวลาละมา พร้อมสู้มาก
เย้าคลัช
เหยาวะนะตัว เฮ้ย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  ไอ้แดงมันเป็นนักสู้ไอ้เขียวมันเป็นนักซิ่ง
โอ้ย
เหยาวะนะ <laughs> กูตีมันก่อนเลยมัดหนึ่งไอ้เหี้ยแล้วตกไปตายกูตีมึงก่อนเลยขั้นแรกอะ
อะไร มันได้เอ็มรอสี่ รออุ้ยแตกไปสองฝั่งเลยอะ
แสดงว่าเราเหลือเราใช่ไหม
เดี๋ยวเรากับสีน้ำเงิน
แสดงว่าน้ำเงินแม่งโหดมาก
อาจจะใช่ ได้มาแล้วสี่อัน nice nice เฮ้ยบล็อกไม่พอไหมเนี่ยช่วยมันหน่อยดี
ช่วยยังไงอะไอ้ดำ
เอาบล็อกมาตอนไหนเอาบล็อกมาตอนไหนช่วยหน่อย
อยู่ไหน
ก็อยู่ข้างตรงกลางอะ สีน้ำเงินมันมาแล้ว <laughs> มาอยู่แล้ว
ไม่แม่นเท่าไหร่เลยกู
<laughs> ทำอะไรแล้วเมื่อกี้ ยังไงทำอะไรแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งกูตายกลางอากาศเลยเว้ย
มันขุดแล้วแตกแตก
มึงก็ตีมาดีมึงรอ
แล้วกูไม่มีบล็อกกูอยู่ตรงกลาง
ไอ้มันเข้าบอกกูตายเลย
กูรวยไปแล้วแต่ไม่มีบล็อก เราสามารถขโมยบล็อกจากผู้อื่นได้ไหม
ไม่ได้บอกเดี๋ยวกูเป็นตากล้องให้
โยนในมันเรากลับ โยนอะไรมัน